กล่อง Power X Control สามารถปรับความแรงได้ก็คือมี 3 ระดับมีสปอร์ตมี Sport Plus แล้วก็มีโหมด Eco ก็ตัวนี้เป็นกล่องเรียกว่ากล่องเพิ่มแรงม้าดีกว่า แรงม้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 15%แรงบิดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 10%ในส่วนของเจ้าตัวนี้ตัวนี้เป็น Paddle Box นะครับ เป็นคันเร่งไฟฟ้าเป็นแบบไร้สายเพิ่มในเรื่องของอัตราการเร่งนะครับ ในอัตราการที่เราเหยียบคันเร่งลงไปเนี่ย เราจะรู้สึกว่ารถกระฉับกระเฉงแล้วก็มีความไวมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้รถที่มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น สินค้าของ DTE System นะครับ ที่ติดตั้งลงไปเนี่ยประกันไม่ขาดแน่นอนนะครับ Gazzy การันตีนะครับ ก็ถือว่าในส่วนของเรื่องอัตราเร่งเนี่ย ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ในส่วนของคันเร่งเนี่ย smooth ก็คือ รถเนี่ยมีการต่อเกียร์ที่ดี กล่องกับรถเนี่ยทำงานเข้ากันได้ดี ทั้งกล่องทั้งรถ ทั้งเครื่องทั้งเกียร์สี่อย่างเนี่ยผสมผสานกันรู้สึกว่ารถเนี่ยขับ smooth ละมุนแล้วก็ได้อัตราเร่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลยเรียกว่าเยอะเลยดีกว่าครับประมาณนี้ครับท่านใดสนใจนะครับสินค้าของ DTE System ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Paddle Box แล้วก็เป็นเรื่องกล่องเพิ่มแรงม้าก็ gazzy 4x4 ตัวแทนจำหน่าย DTE อย่างเป็นทางการนะครับสนใจก็เข้ามาติดตั้งกันได้ขอบคุณครับ